สวัสดีครับผมช่างแตกจักรพงษ์นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ผ่านทางช่องทาง ของช่างเองนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube นะครับ แตกจักรพงษ์ Channel นะครับ แล้วก็ ซ่อมจักรได้ by ช่างแตกในทาง Facebook นะครับ อยู่ในเพจนะครับ ก็นะครับฝากทุกๆท่านติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา ทำคลิปนะครับ บอกให้เพื่อนๆได้รู้ว่านะครับ การที่จากที่เพื่อนๆมีบางคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาถามว่านะครับ จักรเนี่ยนะครับทำไมถึงเข็มหักบ่อยด้ายขาดบ่อยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่เคย ทั้งโทรมาถามทั้งแชทมาถามผมเนี่ยนะครับผมนะครับ อยากให้ดู เบื้องต้นของตัวจักรก่อนว่าทำไมสาเหตุของมันเนี่ยที่เราจะหาสาเหตุได้ทำไมมันถึงด้ายโดดด้ายขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรเย็บจักรโพ้งจักรลา หรือว่าจากอะไรก็ตามนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเบื้องต้นจริง ๆนะครับ ไม่ต้องลงลึกถึงการตั้งตะขอหรืออะไรทั้งนั้นเราดูเบื้องต้นของเราเลยอยู่ที่บ้านนะครับ ว่านะครับว่าเราจะดูแล้วก็สังเกตดูเขายังไงทำไมเขาถึงขาดทำไมเขาถึงเข็มหัก ทำไมเขาถึงเข็มหักบ่อยทำไมเขาถึงเข็มทู่นะครับ สาเหตุหลักๆของเขาเลยก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นจักรที่ผมมาซ่อมหน้างานขออภัยที่ คลิปวิดีโอถ่ายทำมือเดียวแล้วก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ผมพยายามจะให้ชัดที่สุดแล้วนะครับ ก็คือนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รู้แค่ว่านะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จากตัวนี้เขาแจ้งมาว่าเข็มหัก เข็มทู่บ่อย เข็มหักบ่อยนะครับ ซึ่งผมมาเอาตีนผีออกแล้วผม มาตรวจดูเบื้องต้น ก็คือต้องเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องหาสาเหตุมันก่อนในการซ่อมไม่ใช่ว่าเราจะไปเน้นที่การตั้งการนู่นนี่นั่นหลายอย่างอันดับแรกเราต้องหาสาเหตุให้มันเจอก่อนนะครับ ตัวนี้ผมถอดตีนผีออกผมเจอเลยนะครับ ก็คือมันไม่ได้แก้ไขอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ช่างเย็บก็แก้ไขเองได้นะครับ หมุนเข็มลงเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับ ปลายเข็มนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ช่างเย็บบางคนก็จะเย็บงานอย่างเดียวนะครับ ก็จะเย็บ งานจนบางทีแป้นขยับหรือ เข็มงอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจนะครับเขาจะเย็บอย่างเดียวจนนะครับ จนมันเกิดสาเหตุขึ้นเขาถึงจะสนใจตัวจักรว่าเรียกช่างเพื่อจะมาแก้ไขแต่ส่วนมากแล้วนะครับ จุดหลักๆ ถ้าเรามองดูจริง ๆแล้วนะครับ มัน ถ้าเรามอง ดูจุดที่มันผิวเผินเลย แล้วถ้าสิ่งที่เรามองข้ามก็คือหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือเพื่อนๆสังเกตดูผมจะหมุนเข็มลงนะครับ เห็นไหมครับ เข็มฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ปลายเข็มเนี่ยนะครับเขาชนรูแป้นอย่างเกือบจะชนนะครับแต่ว่าเวลาเข้าลงเต็มเนี่ยก็คือทำให้เข็มเนี่ย ชิดกับรูแป้นเลยนะครับ นี่แหละครับก็คือสาเหตุนะครับวิธีการแก้ไขก็คือเรารู้ว่ามันชนเราก็ต้องขยับออกแค่นั้นเองนะครับ จุดขยับมันก็คือมีน็อตล็อกแป้น2ตัวเราก็แค่คลายน็อตออกเราก็ขยับแป้นให้รูมันอย่าเบียด รูเข็มอย่าเบียดเข็มนะครับถ้าเบียดเข็มยังไงเวลาเขาลงผ้าเร็วๆเนี่ยเขาฉลับชนแป้น เข็มหักหรือว่าเข็มงอแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือนะครับเอา วันนี้ไม่ต้องมาดูที่งานซ่อมมาดูที่งานแก้ไขปัญหาดีกว่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับผมหมุนเข็มลงเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เข็มฝั่งซ้ายเนี่ยจะชิดแป้นจนเกือบชนนะครับเขาเลยเวลาเย็บไปเร็วๆเนี่ยเวลาเขาเข็มเขาล้างเนี่ยนะครับมันจะทำให้มันมาฉลับโดนแป้นแล้วมันก็หักนะครับพอมันหักเราก็รู้สึกว่าทำไมมันหักบ่อยจังเราไม่ได้มองที่สาเหตุเราก็เย็บไปอย่างเดียวนะครับอันนี้เราก็ต้องมาแก้ไขก่อนนะครับบางทีเนี่ยนะครับเส้นผมที่มันบังภูเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเรียกช่างแต่ถ้างานหนักจริงๆนะครับก็ต้องเรียกช่างให้มาแก้ไขให้นะครับแต่ถ้าเผื่อเราตรวจสอบแล้ว ว่า โอเคเข็มไม่ชนแป้นนะอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเราค่อยเรียกช่างแล้วก็ให้เข้ามาแก้ไขนะครับเพราะยังไงงานทางเทคนิคแล้วเนี่ย ถ้าเราแก้ไขไม่หายเนี่ยจำเป็นต้องเรียกช่างเราก็ต้องเรียกนะครับเพราะว่าจักใช้งานประจำจักใช้งานทุกวันนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับช่างจะมาแค่มาให้รู้สาเหตุ ของเข็มหักที่ช่างมาแก้แล้วก็ทำไมมันถึงหักสาเหตุมันก็คือตัวนี้ เพื่อนๆทำตามได้เลยทั้งจากเย็บจากโพ้งจากลานะครับเราดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็คือ เวลาเข็มมันชิดแป้นเกินเนี่ยมันก็จะหักนะครับวิธีแก้ไขก็คือขันน็อตเนี่ย นะครับน็อตตัวนี้น็อตที่ล็อกแป้นเนี่ยจะเป็นจากเย็บหรือจากผงหรือจากลาก็จะมีน็อตล็อกแป้นอยู่2ตัวเราก็ขันออกแล้วเราก็ นะครับ เราก็ขยับแป้นให้ รูของแป้นไม่ชนกับเข็มแค่นั้นเองนะครับมันก็จะแก้ไขงาน จากเข็มหัก จากเข็มงอจากเข็มทู่ได้นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆแล้วก็จะเป็นสาเหตุพื้นฐานเลยนะครับเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ครับผมวันนี้นะครับช่างก็จะมีคลิปมาให้ชมเพียงแค่นี้นะครับ จะให้ลงหลักๆที่สาเหตุของงาน แล้วก็ให้เพื่อนๆได้หัดแก้ไขเองนะครับแค่ขยับแป้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าช่างเย็บทุกคนคงขยับได้นะครับวันนี้นะครับ ช่างมีคลิปมาฝากแบบ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรแค่มามีคลิปมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักว่า แก้ไขแล้วก็ปรับ จากตัวเองได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องเรียกช่างถ้าเป็นงานเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเป็นงานตั้งตะขอหรืองานซ่อมข้างในก็ต้องเรียกช่างนะครับถ้าจำเป็นนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เป็นคลิปแนะนำนะครับไม่ได้เจาะจงที่จะไปเบียดเบียนหรือว่าไปทำให้คนอื่นไม่พอใจคลิปที่ช่างทำแล้วถ้ามันเกิดประโยชน์นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ถ้า ไปขัดใจหรือขัด อะไรใครตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ฝากติดตามช่างแตกจักรพงษ์ทางช่องทาง YouTube แตกจักรพงษ์แล้วก็ ทาง Facebook ซ่อมจักรได้ใบช่างแตกด้วยนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ